We're on a spaceship, finding opposites. Come and join the fun.
The opposite's fun.
The opposite's fun.
โอ้สวัสดีค่ะเด็กๆ
Hi, Gina.
Hi.
Hi, everyone.
ว่าแต่นี่เราอยู่ที่ไหนกันคะเนี่ยครูคารี่
Welcome to the Opposite Spacecraft, our cafe planet adventure, where we'll explore amazing tastes.
โอ้โห ดาวร้านกาแฟนี้น่าสนใจจริงๆค่ะ มีแต่ของน่ากินเต็มไปหมดเลย พี่จีน่าตื่นเต้นมากๆเลยค่ะเด็กๆ
Everyone, look over there. Those foods come in various tastes. Some of them are bitter, while some are sweet.
โอ้โห อาหารแต่ละอย่างเนี่ยก็มีรสชาติที่แตกต่างกันออกไปค่ะ บางอย่างเนี่ยก็ขมมากๆ แต่ว่าบางอย่างเนี่ยก็หวานมากๆเลยค่ะ แต่ว่าเอ๊ะเรามาผจญภัยกันแบบนี้ ต้องมีอะไรสนุกๆรออยู่แน่ๆเลยใช่ไหมคะครูคารี่
As always, the purpose of the opposite spacecraft is to explore opposite words. And today, we are going to learn about taste, bitter and sweet.
Oh, I love the opposite words. วันนี้เราจะได้เรียนรู้เรื่องคำตรงข้ามกันค่ะ
Are you ready, everyone?
พี่จีน่าพร้อมแล้วเด็กๆพร้อมกันหรือยังคะ
Let's go!
ไปกันเลย
As we explore the cafe planet, we'll see various foods that are either really bitter or quite sweet.
เด็กๆดูสิคะ อาหารบางอย่างเนี่ยก็ขมมากๆเลย แต่ว่าบางอย่างเนี่ยก็หวานหวาน โดยคำว่าขมเราจะใช้คำว่า bitter ส่วนคำว่าหวานเราจะใช้คำว่า sweet.
Now, let's compare these two foods. Look over there. That is coffee. And that is candy. Their tastes are so different. Which one is more bitter?
เอ๊ะรสชาติแตกต่างกันอยู่นะคะเนี่ย เด็กๆช่วยพี่จีน่าดูหน่อยสิคะ ว่าอาหารชนิดไหนขมกว่ากันนะ
The coffee is more bitter than the candy.
อ๋อ ขมกว่าก็ต้องเป็น more bitter ถ้าอย่างนั้นคำว่าหวานกว่าก็ต้องเป็นคำว่า sweeter นั่นเอง
All right, now you've learned about the tastes, bitter and sweet. So let's play a game.
เด็กๆ คะครูคารี่มีเกมมาให้เด็กๆ เปรียบเทียบขมกับหวานด้วย เด็กๆ ดูให้ดีแล้วตอบให้ได้นะ
Which one is more bitter, dark chocolate or cake?
อาหารชนิดไหนขมกว่ากัน เด็กๆตอบได้ไหมคะ
Yes, the dark chocolate is more bitter than the cake.
ใช่แล้ว Dark chocolate ขมกว่าใช้ more bitter นะคะ งั้นเราไปต่อกันเลย
Which one is sweeter, candy or coffee?
ทีนี้อาหารประเภทไหนหวานกว่ากันคะ
Yes, the candy is sweeter than the coffee.
ใช่แล้วค่ะ ลูกกวาดหวานกว่ากาแฟ หวานกว่าแบบนี้ก็ต้องใช้คำว่า sweeter เด็กๆเก่งจังเลยค่ะ มาช่วยกันตอบอีกสักข้อนะคะ
Which one is more bitter, bitter gourd or ice cream?
อาหารชนิดไหนขมกว่ากันนะ เด็กๆช่วยพี่จีน่าตอบหน่อยนะคะ
Yes, the bitter gourd is more bitter than the ice cream.
ใช่แล้วค่ะมะระขมกว่าไอศครีม คำว่าขมกว่าก็ต้องใช้คำว่า more bitter นั่นเอง
You did a great job!
โอ้โห ง่ายกว่าที่คิดอีกนะคะเนี่ยเด็กๆ
Did you know the vegetable bitter gourd might taste a little funny, but it's super good for you?
มะระเนี่ยพี่จีน่าเคยกินค่ะ เด็กๆเคยกินมะระกันไหม รสชาติขมไหมคะ
Even though it's bitter, it makes your tummy strong and it's good for your eyes too. Try it and you'll make a cool veggie friend.
ถึงแม้ว่ามะระเนี่ยนะคะจะมีรสชาติขม แต่ถ้าเด็กๆเนี่ยนำมะระไปต้มเป็นแกงจืดเนี่ยนะคะ มันก็จะสามารถกินได้ง่ายขึ้น แล้วก็มีรสชาติที่อร่อยด้วยค่ะ และที่สำคัญนะคะมะระเนี่ยยังมีวิตามินที่ช่วยบำรุงสายตาเราอีกด้วย เด็กๆลองกินมะระกันดูนะ
Wow, we learned so much about bitter and sweet today. How about you, Gina? What do you like, bitter or sweet?
I love sweet, of course.
And I like bitter. How about you?
แล้วเด็กๆล่ะคะชอบรสชาติหวานหรือว่ารสชาติขมกัน แต่ไม่ว่าเด็กๆจะชอบหวานหรือว่าขมนะคะ ที่สำคัญเลยคือวันนี้เราได้เรียนรู้คำศัพท์เกี่ยวกับรสชาติ ที่เด็กสามารถนำไปแต่งประโยคได้อีกมากมายเลยค่ะ ที่สำคัญอีกอย่างหนึ่งนะคะ เด็กๆอย่าลืมไปค้นหาเพิ่มเติมด้วยนะ ว่ายังมีคำศัพท์ภาษาอังกฤษเกี่ยวกับรสชาติคำไหนอีก วันนี้ต้องขอบคุณคุณคารี่มากๆเลยนะคะ
I'm glad you enjoyed it. Next time, let's explore more and learn new things.
อย่าลืมติดตามกันนะคะว่าครั้งหน้าครูคารี่กับพี่จีน่าจะพาเด็กๆไปรู้จักกับ The Opposite Words คำไหนอีก
The opposite words are all around.
The Opposite Words อยู่รอบตัวเราค่ะ วันนี้ลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ
Bye! Bye!
Bye!